ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานานาชาติที่ได้รับรู้ข่าวการทดสอบขีปนาวุธของเกาหลีเหนือกำลังตกอกตกใจกันเป็นอย่างมากนะคะและมีท่าทีเป็นห่วงต่อการทดสอบขีปนาวุธในครั้งนี้ที่ออกมาแสดงท่าทีตรงกันก็คือสหรัฐญี่ปุ่นเกาหลีใต้และสหประชาชาติว่าควรจะต้องจัดการหารือกันอย่างเร่งด่วนของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติเพื่อหาทางรับมือกับเกาหลีเหนือ สำหรับจีนดูเหมือนจะมีท่าทีแบ่งรับแบ่งสู้นะคะบอกว่าไม่เห็นด้วยกับเกาหลีเหนือแต่ก็แสดงท่าทีไม่ค่อยเห็นด้วยกับสหรัฐและพันธมิตรว่าดูเหมือนจะกดดันเกาหลีเหนือมากเกินไปแต่สำหรับผู้นำเกาหลีเหนือที่ติดตามการทดสอบขีปนาวุธในครั้งนี้ดูมีท่าทีพออกพอใจกับความสำเร็จของการทดสอบในครั้งนี้ค่ะ เกาหลีเหนืออ้างว่าการทดสอบปล่อยขีปนาวุธระยะกลางถึงไกลประสบความสำเร็จ
먼덩이 토는 동쪽 어 떤 역종 이 객격 최고들로
มีภาพของผู้นำเกาหลีเหนือคิมจองอุน ไปดูการทดสอบขีปนาวุธ
대차 생산에 크게 기여한 주
ปุกคุงซองทู
말씀하셨습니다.
ซึ่งยิงไปได้ไกลถึงห้าร้อยกิโลเมตร
로 틀어 막을 수 없 다는 것을
ก่อนที่จะตกลงสู่ทะเลบริเวณคาบสมุทรเกาหลีและญี่ปุ่น สำนักข่าว เค ซี เอ็น เอ ของเกาหลีเหนือรายงานว่าขีปนาวุธ คืออาวุธในเชิงยุทธศาสตร์ที่มีอานุภาพเท่ากับหัวรบนิวเคลียร์ สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐและชินโซอาเบะนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นประชุมสุดยอดในบรรยากาศสบายๆที่สนามกอล์ฟ การทดสอบขีปนาวุธของเกาหลีเหนือ กลับช่วยให้ผู้นำทั้งสองตกลงที่จะทำงานกันเฉพาะกิจ
今般の北朝鮮の
เพื่อรับมือกับการทดสอบขีปนาวุธ
ひゃくパーセント日本と共にある。
I just want everybody to understand and fully know that the United States of America stands
รัฐบาลสหรัฐประกาศให้ คำมั่น ว่าจะใช้แนวทางตอบโต้แข็งกร้าวต่อเกาหลีเหนือ
behind Japan, its great ally,
และ หลังจากตีกอล์ฟเมื่อวานนี้ระบุว่าสหรัฐจะยืนเคียงข้างพันธมิตรอย่างญี่ปุ่น
one hundred percent. Thank you.
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
先ほどトランプ大統領との
ขณะที่นายกรัฐมนตรีอาเบะระบุว่า
首脳会談の中において。
การทดสอบขีปนาวุธเป็นเรื่องที่รับไม่ได้อย่างสิ้นเชิง
当前的形势下，有关各方
โฆษกของกระทรวงการต่างประเทศของจีนเก่งชวงระบุว่าทุกฝ่ายจะต้องระมัดระวังเพื่อพยายามคงเสถียรภาพและสันติภาพในระดับภูมิภาค
不应做相互刺激，进行有关的发射活动。当前的形势下，有关各方。
และระบุว่า จีนจะร่วมหารือกับคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติเพื่อหาทางแก้ไขแบบสร้างสรรค์และรับผิดชอบ สหรัฐญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ร่วมกันร้องขอให้สหประชาชาติจัดการประชุมหารืออย่างเร่งด่วนเรื่องการทดสอบขีปนาวุธของเกาหลีเหนือ คาดว่าการพูดคุยแบบวงปิดจะมีขึ้นในช่วงบ่ายวันจันทร์ตามเวลาในสหรัฐ อีกด้านหนึ่งหนังสือพิมพ์ Global Times ซึ่งเป็นกระบอกเสียงของรัฐบาลจีน ระบุว่าเกาหลีเหนือคงจะรู้สึกโกรธ ที่สหรัฐและพันธมิตรมีการคุกคามทางทหารอย่างเห็นได้ชัดต่อเกาหลีเหนือ โดยเฉพาะความพยายามกดดันด้วยการคว่ำบาตรจากสหประชาชาติ บทบรรณาธิการ The Global Times ระบุว่าการย้ำว่าจีนต้องออกโรงเตือนเกาหลีเหนือ ยิ่งแสดงให้เห็นว่าสหรัฐและประเทศอื่นๆ ไม่ได้เข้าใจรากของปัญหาถึงสาเหตุที่เกาหลีเหนือมีพฤติกรรมยั่วยุเช่นนี้ โฆษกกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียอธิบายว่าการทดสอบขีปนาวุธของเกาหลีเหนือเท่ากับความพยายามท้าทายมติของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ ซึ่งน่าเป็นห่วงอย่างมาก ปีที่แล้วเกาหลีเหนือทดสอบอาวุธนิวเคลียร์สองครั้ง และขีปนาวุธมากกว่า ยี่สิบ ครั้ง แต่การทดสอบครั้งล่าสุด ซึ่งคือการทดสอบจรวดพิสัยกลาง ล้มเหลว จากข้อมูลของเจ้าหน้าที่สหรัฐและเกาหลีใต้